นมัสการองค์หลวงตาและพระคุณเจ้าทุกรูป และแม่ชีเจ้าค่ะ สวัสดีญาติธรรมทุกคนนะคะชื่อเก๋ค่ะหลวงตา โอ้ยมากี่ปีจำไม่ได้แล้ว <laughs> นานเกินมากเลยค่ะ ก็ไปธุดงค์ครั้งนี้ก็ถูกหลวงตาบอกให้ไป ก็ไปก็ได้ประสบการณ์เยอะมากเลยค่ะได้เห็นใจตัวเองนะคะว่าหลวงตาบอกให้การบ้านให้ดูความพอใจกับไม่พอใจค่ะ ก็ได้เห็นว่า มันกระทบมาปุ๊บมันอยู่สักพักหนึ่งก็หายแต่ว่าพอมาหลายวันมันก็ ไม่อะไรกับมันนะหลวงตาก็เบาค่ะไม่มีอะไร แต่ก็ กลัวตอนที่หลงป่าหลวงตาวันที่สอง ไปทางไหน
มันไม่ตรงตามกล้อง
อ้าวตรงนะคะค่ะ
หันหน้าไปทางโน้น
ตรงนะคะ ได้ไหม
ประสบการณ์หลงป่าแล้วเป็นไง
หลงป่าเรารู้สึกว่าโอ้กลัวมากเลยหลวงตากลัวไม่มีน้ำกินเจ้าค่ะ
เหรอ
กลัวมากๆเลยให้มีน้ำตายแน่ๆเลยแล้วก็ติดเป็นคนติดอาบน้ำมาก
ขออภัยนะมันดำมันไม่ค่อยเห็นต้องเอากล้อง ไม่มีน้ำกินแล้วยังไง
ก็ มีความกังวลมากเลยหลวงตาไม่กังวลตายแน่เลยวันนี้ไม่มีน้ำอาบด้วยน้ำกินก็ไม่มี ก็ คิดมากค่ะหลวงตาคิดมากทีนี้ก็อยากตามพระค่ะไปอาบน้ำแต่ตามไม่ทัน <laughs> ก็เลยนะโอ้ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวก็ผ่านเลยค่ะ คนอื่นก็เป็นค่ะคนอื่นอาการก็เยอะอยู่แต่ว่าแป๊บนึงก็หายไปค่ะหลวงตาก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่มีความรู้สึกว่ามันเวลาเดินเดินภูเขามันเดินใกล้กันไปค่ะหลวงตา มันใกล้กันทีนี้มันเวลาเราจะให้ความรู้สึกตัวมันต่อเนื่องมันไม่ได้ มันหยุดชะงักตอนที่ไปใกล้กันนะคะ ถ้ารักษาระยะรู้สึกความรู้สึกตัวมันจะอยู่ดีเยอะค่ะ
เอาเก้าอี้ลงมา
ก็
อยู่ที่เดียวไม่เคลื่อนที่ได้ ว่าไปเรื่อยๆนะ
เจ้าค่ะ ก็ตอน ถ้าครูบาเข้าใจหลวงตาว่าทำไมต้องเดินเร็วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเดินเร็วแล้วความรู้สึกตัวมันจะต่อเนื่องกัน แล้วกระเป๋าที่เราสะพาย
ที่นิ่งๆอย่าหมุน
รู้สึกมันจะเบาขึ้นนะหลวงตาถ้าความรู้สึกมันต่อเนื่องนะคะแต่ถ้าซัวเดินชิดกันแล้ว กระเป๋ามันจะหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ จะไม่ต่อเนื่อง ก็ได้เห็นแต่ละคน น่ารักดีค่ะช่วยเหลือกันเยอะ เราเห็นตอนทุกคนขาดน้ำนะ แล้วหาน้ำกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำไหมอะไรเงี้ยนะทุกคนพยายามแบ่งกันนะข้างบนเลย
คุณนั่งเก้าอี้ ดึงเข้ามาอีก
ค่ะอันนึง โอ้ เลยกล้อง
ว่าไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวโอเคได้แล้วมั้งคะ ก็มันได้เห็นน้ำใจแล้วเห็นการขาดน้ำเห็นว่า การแบ่งกันนี่มีความหมายมากเลยค่ะหลวงตาต้องมีความพร้อมมากเห็นทุกข์ที่มัน หนักเหมือนกระเป๋านะคะ มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะ หนักขึ้นเรื่อยๆกระเป๋า แต่ว่าถ้าเราได้เดินแล้วมันไม่มีปัญหาหลวงตาถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็คือแบบ หนักมากกระเป๋า จนไม่รู้จะทำยังไง
ขว้างทิ้งเลยแหละ
<laughs> ก็มีของคนอื่นมาอยู่ในกระเป๋าด้วยค่ะหลวงตาเพราะเขาไม่ไหวก็ให้เขามาฝากเอาไว้ได้ แต่ทุกข์มันทุกข์ตรงที่หลงเลยค่ะทุกอย่างอื่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะหลวงตา กลัวแบบหลงอะไรเงี้ย กลัวการหลง
ไปกลัวทำไมมันก็ไปหลายคนกลัวหลง
มันไม่รู้ทำไมถึงกลัวเหมือนจนจะเป็นลมเลยค่ะมันปรุงแต่งจนเหมือนเราจะเป็นลมไปเลยค่ะ แม่ชีก็บอกให้วิ่งว่ะมันวิ่งไม่ได้ก็เลยร้องไห้เลย <laughs> เพราะมันอยู่มันเป็นจังหวะลงแล้วก็ มันถ้าวิ่งก็อาจจะล้มได้นะคะ บอกให้วิ่งจะได้มีความรู้สึกตัวเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะได้ผ่านได้ก็ไม่มีจังหวะเลยของหลวงตา
คิดไปก่อนไหมว่ามันจะเป็นแบบนี้ธุดงค์น่ะ
คิดค่ะคิดว่าหลวงตาให้นอนป่าแน่ๆค่ะแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะไม่มีน้ำค่ะไม่เคยคิด ค่ะ
เฮ้ยป่ามันจะไม่มีน้ำอย่างนี้
ก็คิดว่าน่าจะมาเดือนพฤศจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะมีนะ
แล้วทำยังไงทำใจไงไม่มีน้ำเนี่ย
ก็
กินเยี่ยว
โอเค <laughs> ไม่คือเมื่อก่อนก็เป็นคนที่แบบเข้าป่าอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยกลัวป่าเท่าไหร่แต่ว่ากลัวหลงทางนี่แหละค่ะเคยหลงอยู่ในป่าอยู่ ก็เลยมีอาการเหมือนกลับมากลัวอะไรประมาณนั้นค่ะ
ได้สติอะไรมั่ง
สติก็ไอความพอใจไม่พอใจหลวงตามันตัดเร็วขึ้นเร็วขึ้นค่ะมันตัดเร็วเพราะว่าเรา ไปมีคดีเยอะค่ะ <laughs> ทำคดีไว้เยอะค่ะ ไปแบบไปเอาน้ำเลยนะกองน้ำตอนคืน13 ขวดหลวงตามนอนไม่หลับ ก็เลยเอาน้ำไอ้หน้าอะไรนะหน้าเต็นท์พี่ป้อมอะค่ะ เอามานั่งกองให้คนอื่น เพราะมันรับไม่หลับมันกลัวค่ะหลวงตาก็เลยเอามากอง ทีนี้ก็มีแม่บอกว่านอนหลับได้แล้วฉันจะนอน เอาขอโทษค่ะขอโทษก็เลยหยุดการกองน้ำแล้วก็หลับค่ะหลวงตา ก็ ไม่มีอะไรมาก
อ้าวไม่มีอะไรมากครับโอ้
ค่ะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
เสียใจไหมที่ไไปเนี่ยธุดงค์
ก็คิดว่าน่าถ้ามีโอกาสว่าจะไปอีกไม่เสียใจหลวงตา <laughs> จะไปจัดการเรื่องกระเป๋าอะค่ะหลวงตาเพราะว่ามันมีกระเป๋าพี่เพนเนาะยืมกระเป๋าแกไปแล้วพอแบกขึ้นหน้าวัดมันขาดนะหลวงตาตอนแรกก็กังวล ก็ซ่อมทุกวันค่ะต้องเช็คกระเป๋าทุกวันว่าต้องยิบ
แสดงว่าต้องเอาด้ายเอาเข็มไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเตรียมไปพร้อมเลยค่ะหลวงตา เพราะ เจ้าค่ะ
เอาโมทนา
สาธุเจ้าค่ะ